สวัสดีค่ะ ที่นี่คือวัดศิลาอาสน์นะคะ ที่ภูพระค่ะ จังหวัดชัยภูมินะคะ ที่ตำบลนาเสียวค่ะ เดี๋ยว Bunga พาชมข้างล่างนะคะ ดูบรรยากาศรอบนอกค่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เดินลงไปก็จะไปเห็นพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยหินนะคะ แกะสลักอยู่สองเพิงนะคะ เป็นหินลักษณะคล้ายรูปเห็ดนะคะสองเพิง รูปแรกนะคะก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ หน้าตักประมาณ5 ฟุตค่ะ ความสูงของท่านก็ประมาณ7 ฟุตนะคะ ที่ชาวบ้านเรียกท่านว่า หลวงพ่อตื้อนะคะ เพิงที่สองค่ะ ก็จะเป็นการแกะสลักรูปนูนนะคะ แกะสลักพระพุทธรูปรูปนูนประมาณ8 องค์ค่ะ เนี่ยค่ะ Bunga พาชมนะคะ ที่นี่นะคะสร้างขึ้นประมาณ ราวๆพุทธศตวรรษที่ 18-19 นะคะ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นหน้าผาสูงนะคะ ยังไม่สามารถขึ้นมาไหว้ แบบใกล้ชิดขนาดนี้นะคะ เราจะอยู่ข้างล่างเลยค่ะ เวลาจะไหว้ต้องแหงนหน้าดูนะคะ ดูท่าน พระองค์ตื้อนะคะคำว่าตื้อนะคะ ภาษาท้องถิ่น ที่แปลว่า นับนะคะ นับ 1,000 ตื้อเท่ากับ 1,000 ล้านค่ะ แล้วก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ไหลมาจากถ้ำพญานาคอยู่ทางหน้าผานะคะ นี่ค่ะ นี่คือถ้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไหลมาจากถ้ำพญานาค น้ำจะออกตลอดตลอดเลยค่ะ ลึกค่ะลึกมาก มองไม่เห็น